เอาละครับ สวัสดีครับเพื่อนๆมีของดีๆให้เพื่อนๆชมอีกแล้วนะครับผม ชุดนี้เป็นของ มิตซูบิชิไทรทันนะครับผม อันนี้เป็นตัวเตี้ยครับ ก็ทำความสูงที่ แปด นิ้วครับเพื่อนๆ ก็คราวนี้ ระดับความชันของเขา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 ชันนะครับ มันมีอาการสั่นนิดๆ วันนี้ปรับปรุงให้แล้วครับ ก็เป็นความ เป็นแผดทิศที่นุ่มเลยนะครับผม นุ่มมากๆด้วยนะครับผม แจ๋วแล้วนะครับตามนี้เลยสวยๆนะครับ งานเนียบๆเน้นคุณภาพ นะครับ ดีเยี่ยมเลยนะครับ ผลงานรับประกันคุณภาพนะครับเพื่อนๆสำหรับรถที่ยกสูงแล้วมีอาการสั่นของเพลา นะครับยอยแปดทิศช่วยได้ครับ งานจะถูกสร้างยอกตัวนี้ขึ้นมานะครับ ให้มาแทนตัวเก่า ก็งานเนียบๆเลย นะแทนตัวเก่าแปดทิศตัวนี้เป็น วี เอ็กซ์ แปดสิบ ครับ อาจจะ V ได้ทั้งสามจุดนะครับก็จะมีความทนทานสูงมากนะครับ อ่า โอเค ตามนี้ของดีๆ แล้วก็ผลงานรับประกันคุณภาพขอบคุณครับ